มาอัปเดตรถที่เพิ่งลง
ครับ
trailer มานะครับพี่
ใช่ครับ
7 คันเลยทีเดียวนะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ราคาเบาๆ
ครับผม
รถกระบะที่แบบว่าเป็นปีปัจจุบัน
ครับ
แล้วไมล์น้อยนะครับ
อ่า
ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรดเอนะครับ
อ่าครับผม
วันนี้กลับมาพบกับผมนะฮะมะเพชรยนต์แล้วก็
แล้วก็โอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมครับผม
นี่นะฮะคนดีคนเดิมนะครับสำหรับผมมะคนรักครอบครัวนะฮะนี่
นี่ สโลแกน ตบมือ
วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตรถที่เพิ่งลง
ครับ
trailer มานะครับพี่
ใช่ครับ
7 คันเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
บอกเลยเลยว่านะฮะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถอีโคคาร์
ครับ
ราคาเบาๆ แล้วก็
ครับ
รถกระบะที่แบบว่าเป็น all new คือแบบปีปัจจุบัน
ครับ
แล้วไมล์น้อยนะครับ
อ่า
ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับบอกเลยว่า
ใช่ครับผม
พลาดแล้วคุณจะเสียใจนะฮะ
เสียใจ ถูกต้องรถมาไวไปไวแน่นอน
นะครับ ใช่นะครับ แล้วก็แบบสีแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะเป็นรุ่นที่แบบว่าขายดีผ่อนเบาๆด้วย
นะ ครับผม ใช่ครับ
นะครับ
อ่ะ
ก็สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ
ครับ
ราคาเบาๆนะครับแล้วก็ผ่อนถูกๆก็สามารถติดต่อมาหา
ครับผม ครับ
พวกเราได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้แล้วก็วันนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปพาชมคันแรกเลยดีกว่านะพี่นะ
ได้ มาคันนี้ก่อนเลย
ครับมาทางไหนคันนี้ก่อน
นี่สวิฟสวิฟ
นี่เอาใจสาวกหงแดงนะฮะ นะ
อย่าไปพูดถึง
<laughs> รู้สึกว่าจะเข้าแบบอันดับหนึ่งของตารางนะ
เอาล่ะ ปล่อยเข้าไป
<laughs> อ่ะ ปล่อยเข้าไป คันนี้พี่คือจะเป็น All New Suzuki
สวิฟ
Swift 1.2 GL
ปี 19 ด้วย
ปี 19 หรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นรถอีโก้คาร์ที่ดูแบบดูหรูหรานะ คล้ายๆแบบแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งนะฮะ
ครับผม
แล้วก็คันนี้เขาแต่งเหมือนเลยนะพี่นะรถตัวสีขาวมุก
ใช่
ตัดกับตัวสีดำหลังคาแบบ
ครับหลังคาดำด้วย
โอ้แคปบ้าด้วยนะ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวทางฝ่ายกราฟิกของเราจะขึ้นมาให้นะครับ
ครับผม
เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะฮะคันนี้ ไฟหน้าคือแบบใสวิ้งเลยนะฮะ นะสภาพยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ
part เดิม ครับ
คันนี้ไม่ล้างเลย
เป็น part เดิมนั่นเอง
part เดิมเลยวิ้งวิ้งเลยครับเป็นไฟฮาโลเจน
ครับ ครับผม
นี่อันนี้เป็นไฟ daytime ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะฮะรอบคันนะแล้ว
เดี๋ยวลองสตาร์ทดิมันจะติดขึ้นมาไหม
ลองเปิดดูกันหน่อยนะครับ เปิดสตาร์ทไม่
สตาร์ทไม่ติด
ต้องสตาร์ทใช่ป่ะ
ต้องสตาร์ทเนี่ยติดแล้ว
นะครับ
นี่มันติดอัตโนมัตินะฮะ ใช้งานได้
ใช่ นี่เลย สวยๆเลยนะครับ ภายนอกเนี่ยคือสภาพเดิมๆ ไม่มีชนจากด้านหน้าไม่มีเบียดจากด้านข้างแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่เลยนะครับ มาพร้อมกับยางนะครับ ยางคันนี้รัดไปกับยางยี่ห้อแทน
เจอไหม
มองไม่เห็น นี่นะครับ
ยังไงอ่ะ
น่าจะเป็น Bridgestone นะครับ ปี
เดี๋ยวดูเส้นหลังก่อน
2019 เป็นล้อกระทะ
Bridgestone Ecopia
นะครับ แล้วก็มาเปิดเขาติดกันรอยมาให้นะครับ
ใช่ครับ
คุณก็ภายในคือสวยมากนะครับคันนี้ สวยเลยภายในนะครับ
ภายในให้มาเป็น
นะไม่ว่าจะเป็นตัว พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยให้เป็นทรงแบบกลิ่นอายยุโรปเลยนะ พวงมาลัยแบบ ตัด
ท้ายตัดท้ายตัด
ท้ายตัดแล้วก็ multifunction
พวงอะไรมันน่ารักจัง
โหไมล์ 64,000เองนะฮะคุณผู้ชม นะแล้วก็รายละเอียดภายในคือคอนโซลไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ตัวเรือนไมล์นี่คือเขาดีไซน์ออกมาได้สวยมาก
ครับ
นะตัวนี้ให้มาเป็นตัว VSC ด้วยนะ
ครับ
ตัว auto start stop Start stop คือยังไงพี่
ก็คือเวลาเราหยุดรถ
หยุดรถสมมติว่าหยุดไฟแดงไฟแดงอย่างนี้นะครับตัวเครื่องยนต์ก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติ
ปั๊บ มันจะ หยุดการทำงานใช่
แต่ว่าแอร์ระบบไฟฟ้าต่างๆ จะไม่หยุดนะครับ
อย่าง ใช่
เวลาไฟเขียวเราเหยียดคันเร่งก็ติดมาให้ auto เลยนะครับ
ไปเลย ติดแค่ปล่อยเบรกมันก็ติดแล้ว
นะครับ นะเบาะก็สวยเกียร์ออโต้นะ
บอกว่าถูกต้อง
รู้สึกว่าตัวนี้มาพร้อมกับ shift lock ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ชิปล็อก
แอร์เครื่องเสียงตัวนี้รองรับบลูทูธยังพี่ น่าจะยัง
ไม่มีบอก
นะครับ CD FM AM นะฮะ
ยังไม่มี ใช่
AUX USB
ใช่ได้หมดเลย
นะครับแอร์แบบ manual
นี่มี USB AUX ตรงนี้
นะครับ เพราะว่าเลท นี่สวยๆเลยนะ คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะสำหรับลูกค้าที่อยากมีรถคันแรกนะหรือว่าราคาผ่อนเบาๆนะ
ราคาไม่แรง
เป็นรถปีใหม่นะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นรถไซส์ขนาดที่แบบว่ามินิ
กระทัดรัด
นะกระทัดรัดเลยนะครับ สวยๆนะนี่ดูหลังคาก็ Kevlar เลยนะฮะคุณลูกค้า นะครับ ด้านหลังนี่คือโหสวยมาก นี่เขาติดโลโก้คล้ายๆเลยนะลอกเลียนแบบมาเลยนะครับ
เอามาใช่เลยนะครับ
อ๋อใช่เลยนะครับ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อหนึ่ง
ตืดๆนะฮะ
นะครับตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่อง Duo Jet นะฮะตัวเครื่องประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
ด้านท้ายนี่พื้นที่กว้างสามารถลงไปนอนได้เลยนะ
นอนเลย
ตัวนี้นะครับ จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะ
เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือ
คือ ใช่นะครับ
ชุดเติมลมเอ้ยเติมน้ำยา
นะ แล้วก็สปอยเลอร์ ไฟเบรกแล้วก็ไฟท้ายของเขาจะเป็น LED แล้ว คันแรกโหคันแรกก็สวยๆเลย
สาวกหงแดงห้ามพลาดเลยคันนี้เด็กหงแน่นอน
นะฮะนะครับห้ามพลาดเลยนะฮะคันนี้นะครับ
สาวกผีซื้อได้ไหมเนี่ยคันนี้ สาวกผีซื้อได้ไหมแต่ต้องถอดป้ายก่อน
<laughs> คันนี้นะครับเป็น Suzuki Swift 1.2 GL ปี 2019 นะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
นะราคาเดี๋ยวให้ทางฝ่าย
ขึ้นด้านล่างให้อีกทีหนึ่ง
กราฟิกขึ้นด้านล่างมาให้
อ่ะต่อคันนี้
คันต่อมาพี่
นิสสันมาร์ชน้องมีนา สีแดง
นิสสันมาร์ช 1.2 E นะครับ
ปี 19ไหม
ปี 18ปี
ปี18
18 คันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ
ครับผม
ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 300,000 ต้น เป็นรถอีโก้คาร์รุ่นหนึ่งนะที่ขายดีแล้วก็ขายคล่องนะครับ ยอดฮิตเลย แล้วยอดจัดคือแบบล้นๆเลยนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าตัวนิสสันมาร์ช
ใช่ครับ
1.2 นะครับ E คันนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะคุณลูกค้านะได้เป็นสีแดงด้วย ติดฟรีมาให้เรียบร้อย
ดูเลขไมล์หน่อย
นะเปิด ภายในดูภายใน
เฮ้ยไมล์ 50,000เองอะ
ภายในเป็นไงพี่
ไมล์53,000เอง
โอ้ไมล์50,000นะครับ บอกได้เลยว่าไมล์ไม่ถึงแสนนะคุณลูกค้า
ใช่
สวยๆแบบนี้นะครับ
รถมันเล็กนะ กระทัดรัดอะ
ใช่ นะกระทัดรัดดีนะพี่นะ
FMAM
ไว้จ่ายตลาดนะครับ
ใช่ สวยๆนะฮะคันนี้
นี่เลยนะครับ
ใช้งานได้ปกตินะฮะ
หรือว่าจะอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้นะพี่เนาะ
รายละเอียดพวกไฟ ใช่เข้ามาเลยเนี่ยเข้ามาดูรถคันจริงอยากให้เห็นสภาพจริง
เอามาทดลองขับมันจะดีกว่านะครับ เพื่อความสบายใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้รูปเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้
ครับ
ติดต่อเราสองคนได้เลย
ใช่ครับ
ด้านหลังไฟท้าย LED แล้วนะครับ เป็นรถอีโก้คาร์ที่มีเป็น 5 ประตูหรือว่าแฮชแบ็กเขาเรียกนะครับ
เขาเรียกเดี๋ยวนี้เขาเรียกแฮชแบ็ก
แฮชแบ็ก
แฮชแบ็ก
นะครับ นี่รายละเอียดตัวรถเดิมๆนะ ยางอะไหล่มีนะครับคันนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับ
ยังไม่เคยแกะเอามาใช้ได้ป่ะเนี่ย
นี่เลยไม่เคยแตะจากด้านหลังมาโหมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย นะรายละเอียดฝาท้ายเดิมๆไม่มีแกะนะครับ
ครับผม
นะมีแต่แพะ
ไม่ใช่หนู นี่มี
<laughs> นะครับ
กั้นสัมภาระท้าย มีชุดสเกิร์ตโอ้พร้อมคันนี้ครบ
ครับผม
นะรถสวยแน่นอน
สวยอ่ะมาเอาใจสาวกอาเมร่าหน่อย
ต่อนี่ ถูกต้อง
สีแดงเลย
เราเข้ามา 2คันเลยใช่ไหมรถนี้
เห็นแย่งกันจังนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ
2 คัน
นะเข้ามาแล้ว รีบติดต่อกันมาเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว Nissan Almera 1.2 ES Sportech
ปี19
ปี 19 ทั้ง 2 คันเลยนะครับ
ทั้งคู่เลย
เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ
โฉมเดียวกัน
นะโฉมเดียวกันสีเดียวกัน อันนี้เลยนี่ขอนแก่น
แล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ
นะราคาน่าจะอยู่ประมาณ 300,000 ต้นๆนะครับ อ่ะ พี่เปิดดูตัวเครื่องหน่อยดีกว่า
ได้
คันนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ ไม่มีแก๊สปะปนแน่นอนนะครับ เป็นตัวเครื่องเบนซินล้วนๆนะครับ
ใช่
1.2 นะครับ ประหยัดน้ำมันเลยเกือบ 20 โลลิตรเลยนะ
ถูกต้องและที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ 20,000 โล
โอ้ไม่20,000นะคุณลูกค้า นี่คือซื้อรถมาจอดเฉย หรือว่าซื้อมาขับ
คง ขับ ขับจอดจอดส่วนใหญ่จะจอดมากกว่า ไม่น้อย
ทีนี้ก็ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือสินะฮะ
ใช่ครับรถปีใหม่
นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือปีใหม่ปี 19 ก็เหลืออีกประมาณปีกว่าๆนะครับนะ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ รีบเลยอาเมล่าบอกเลยตอนนี้ขายดีมากๆนะครับนะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะฮะผ่อน 6,000 นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ยอดจัดนะครับ แน่นอนว่าลดแน่นอนนะครับ
อ่า
รายละเอียดตัวรถเดิมไม่ต้องไปเก็บเลย
ใช่ มา
นะล้างขัดสีเรียบร้อย
คันนี้ต่อ
คันสุดท้ายคันนี้นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นปี 2019 เหมือนกันนะฮะ เป็นสีแดง 1.2 ES Sport Tech เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะ รีบเลยนะ
เฮ้ย คันนี้ไมล์37,000เอง
ไม่30,000นะไม่30,000โห เข้ามาไม่น้อยมากๆเลยนะ บอกได้เลยว่านานๆจะเข้ามาอย่างนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับ สนใจรีบเลยเข้ามาที่บริษัทก็ได้ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ
ครับ นี่เรามาดูภายในต่อไหม
สำหรับ ดูชั้นในก่อนนะครับพี่
มา ภายในนี่คือเอี่ยมๆเลย
โอ้คันนี้คือได้จอ Android มาด้วยพี่โอ้ให้จอ
ถูกต้อง
Android มาด้วยนะครับ นี่สบายๆเลยนะ ดู YouTube แบบว่านะชิวๆเลย
แอร์เย็นฉ่ำมากเลย
ขับรถไปเรื่อยดู YouTube ฟังเพลงสบายๆร้องเพลงกันได้เลยนะฮะ มีเครื่องคิดเลขให้ด้วยนะพี่
และที่สำคัญคันนี้นะครับ
ยังไงพี่
ขับคนเดียวกลัวจะเหงาให้พวงมาลัยมาถึง2อัน
ทำไมพี่
มีอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วย
<laughs> ผามพาม
ไม่ใช่
<laughs> นะครับ ก็รองรับในส่วนของตัว Navi นะครับบลูทูธนะครับ Android Auto โอ้มี Google Map มี TikTok ให้เล่นด้วยนะพี่โอ้คือแบบ
โอ้โหนี่เขาขับรถไปเขาเล่นไปด้วยเหรอ
ใช่
คือเล่น
<laughs> นี่นะฮะ
ถ่าย TikTok เล่นไปด้วย
ใช่ โอ้มีจุกมาให้ด้วยนะครับ คือคุ้มนะครับ ถ้าไปติดเองก็ประมาณ 4-5 พันเลยนะฮะในส่วนของจอตรงนี้นะครับ
<laughs> ครับ ใช่ นี่ไม่
นะคันนี้ไม่แค่
37,000
37,000 เองนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนะมาก่อนได้ก่อนสมุด warranty ยังอยู่เลยนะลูกค้า นี่เลยนะครับก็คือรถ แน่นอนเรื่องประวัติศูนย์นะครับ สามารถเช็คได้นะครับ
ถูกต้อง
ไงก็ขอฝากนะครับรถเก๋ง
อีโคคาร์
เดี๋ยวจะพาไปดูรถกระบะกันต่อนะครับ ว่าเป็นรถที่ ขายดีแล้วก็ลูกค้าตามหา
เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
มาเทพเจ้าเนี่ยเทพเจ้าไททันนะฮะ
ไททัน เทพเจ้าไททัน
คันนี้จะเป็นปี 2019 นะครับ
ครับ
เป็นตัว 2.4 นะฮะ 2.4 คันนี้ ราคาเดี๋ยวให้ทางฝ่ายกราฟิกขึ้นมาให้
ขึ้น ถูกต้อง
เป็นเกียร์ manual นะพี่เนาะ
ใช่ครับเกียร์แมนนวล
ไมล์ 20,000ป่ะ
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 23,000
เลขไมล์ 23,000 ราคาเดี๋ยวให้ขึ้นมาให้เป็นสีขาวมุกนะครับ
ครับ
ป้ายทะเบียนขอนแก่นมาจากภาคอีสานเลยทีเดียวนะครับ
แน่นอนครับชัวร์ป้าบ
นะคือรถ คือสวยมากนะคือริ้วรอยตรงฝากระโปรงไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับไม่มีรอยแบบ
เดี๋ยวเปิดฝาโปรงให้
สะเก็ดหินนะฮะด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กสีทูโทน นะกระจกหูช้างพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ นะกระจกเป็นแบบนิรภัย นะฮะตรงนี้ แล้วก็คิ้วสัตว์มาให้เรียบร้อย นี่ด้านหลัง เป็นไฟเบรก LED นะฮะกันชนหลังมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วก็มีตัวการอะไรนะเขาเรียกพี่
การกระแทกท้ายฝาท้าย
การกระแทกท้าย ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องดีเซลไมเวกแล้วนะฮะ
ไมเวกคีดีเซล
นะครับนี่เลย รายละเอียดโห ในส่วนของแม็กไลเนอร์ก็คือยังไม่มีริ้วรอยนะอาจจะมีฝุ่นนะครับเดี๋ยวเราล้างให้
มีแต่ฝุ่น ล้าง
นะฮะ นี่เลยนะสำหรับไททัน ตัวแคปนะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามามาดูตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ ดีเซล common rail DID นะครับนะเป็นตัวเครื่อง MIVEC 2.4 นะลิตรรู้สึกว่าตัวนี้ 181 แรงม้าป่ะ
ใช่
นะฮะแล้วก็รายละเอียดตัวฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีขยับ
เนี่ยไม่มีสาดสีตัวหนังสือตัว R กับตัว L ชัดเจน
ตัวชัดเจนรอยเม็ดอาร์ตตรงนี้ก็ชัดนะฮะแบตเตอรี่ใหม่เครื่องไม่มีเยิ้มนะฮะ
ไม่มีชน ครับ
รอย mark จากโรงงานอยู่ครบ
ครับ
นะครับ ติดต่อกันเข้ามานะติดต่อกันเข้ามานะฮะอ่ะ สองคันนี้ยังไงพี่ All New D-Max เอาใจสาวก
All New Max
All New นะฮะ
All New
1.9 โอ้คือบอกว่าเป็นรถกระบะที่วัยรุ่นตามหาเยอะมากนะเพื่อไป remap นะ
ครับ ใช่วัยรุ่นชอบ
remap ทำเป็นกระบะซิ่ง
อ่า ใช่
คันนี้จะเป็นปี 2020 1.9 DDI Blue Power
ครับ ครับผม
เป็นเกียร์ manual นะครับ
ใช่
ตัว 1.9 LDA เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะฮะ
ครับ ครับผม
มีมา 2 คันสีเทากับสีขาว นะครับ ไมล์แต่ละคันต่างประมาณอันนี้ 20,000 อันนี้
ไอเนี้ย
30,000 น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ
ไอเนี้ย 27,000
27,000 นี่ 30,000 นะครับ ไมล์หลักหมื่น warranty ศูนย์แน่นอนนะครับ
มีแน่นอน
150,000 โล 5 ปีนะครับ
ครับ ครับ
รายละเอียดตัวรถได้เดิมนะครับ
ถูกต้อง
คือตัวโฉม Minor Change เนี่ยเขาจะมีตัวเขี้ยว 2 ชั้นอย่างนี้เลย
ใช่
สวยๆนะครับสวยเลยนะ
ครับ
รายละเอียดภายในก็สวยคันนี้นะครับ นี่เลยภายในเขาให้เป็นเบาะหนังปกติแล้วนะครับ รุ่นนี้เขาจะให้เป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้เขาน่าจะสั่งมาจากโรงงานนะครับ นะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน
Multifunction ด้วย
multifunction แล้วก็จอขนาด 7 นิ้วนะครับ touch screen มีรองรับ
touch screen นะ
Android Auto
ใช่ครับ
Apple CarPlay นะครับ นี่เลยรายละเอียดสวยๆเลยนะครับ นะ
คู่มือมีมาให้
คู่มือต่างๆอยู่ครบ เข้ามาดูกันนะฮะเข้ามาดูกันนะฮะ นะฮะ ด้านหลังเป็นไงครับพี่
บอกเลยรถสวย
นะด้านหลังสวยใครชอบสีขาวก็แนะนำเป็นคันนี้นะครับ
นี่ ใช่นี่
นะมีกล้องถอยหลังมาด้วย ไฟท้ายนี่คือแบบไฟท้ายนะบางทีต้องไปทำตัวล็อกนี้มา
ทำไม
ลูกค้าชอบหายผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
อ๋อไฟท้ายเนี่ยนะ
ใช่นะครับเฉพาะรุ่นนี้แหละ
ชอบหายด้วย
นะฮะ ชอบหาย
ก็เอาไปทำอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันไฟท้ายเขาดีไซน์มาสวยนะครับ
สวยจัดจนต้องดึงของเพื่อน
ใช่ครับ นี่เลยนะครับ ก็รายละเอียดสวยนะคันนี้ สวยๆเลยแม็กเลนเดอร์เดิมนะครับ
มีมาให้เลยนี่ดีดีแม็ก
มีมาให้นะฮะก็ พามาให้ชมนะครับสำหรับรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ปรับสภาพอีกคันหนึ่งสำหรับชอบสีเทาก็เป็นคันนั้นเลยพี่จัดไปเลย
ไป อีกคันหนึ่ง นี่คันนี้ ที่ต่างคือล้อ
คือล้อมาจากโรงงานหรือเปล่าพี่น่าจะเป็นล้อตัวท็อปนะคันนี้
มันน่าจะเอาล้อมาใส่ทีหลัง แต่ว่ามันเป็นรถสเปคเดียวกัน
นะครับ สเปคเดียวกันรุ่นเดียวกัน
แล้วก็คันนี้เหมือนไปใส่ท่อมาด้วย
นะครับสำหรับสายซิ่งที่แบบว่าอยากใช้ท่อแบบ นะปูดปาร์ตนะแนะนำในคันนี้
ปื๊ดป๊าด นี่เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังเสียงเลยปื๊ดป๊าด
นะ คันนี้สตาร์ทได้นะครับรถเพิ่งลงเทรลเลอร์มานะฮะนะ คือก่อนหน้านี้ก็มีเข้ามาแล้ว1คันติดจองที่ยังไม่ได้ ถึงบริษัทเลยนะติดจองไปก่อนนะแล้วก็เป็นสีนี้ด้วยเป็นสีที่แบบหายาก
ใช่ สีเดียวกัน คันนั้นรู้สึกไมล์
นะครับ
60,000 แต่คันนี้ไมล์ 27,000
นะครับตัวเครื่องดีเซล นะ DDI Blue Power 1ฝาน้ำเงิน
ครับ ฝาเขาเรียกอะไรฝาน้ำเงินเหรอ
1.9 ลิตร 150 แรงม้านะครับ นะตัวเครื่องดูแบบ นิ่งไม่มีควันไอน้ำขึ้นนะครับไม่มีนี่นะฮะไม่มีเลยนะครับ สวยๆสามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับ
เต็มเพจ
เพจตัวนี้จะเป็นโมเดล TFR นะครับตัวเครื่องยนต์ก็ RZ4F นะครับ นี่เลยนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับรถเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ที่ลงเทรลเลอร์มานะครับก็จะเป็น 7 คันที่เราพามาชมนี้นะครับสำหรับรถกระบะก็จะมี 3 คันนะครับแล้วก็อีโคคาร์นะครับเป็นแฮชแบ็ก2คันแล้วก็เป็นซีดาน2คันนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
นะหรือว่าจะเข้ามาที่บริษัทของเราก็ได้นะฮะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย
ครับ
68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ
ใช่ครับผม
เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะติดต่อกันเข้ามาได้เลยพี่โอ๊ตฝากอะไรบ้าง
ครับ ก็ฝากดอกเบี้ย ตอนนี้เรามีดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
0% นาน 12 เดือนแล้วก็ในส่วนของตัวขับฟรี 60-90 วัน
ใช่ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ผม แล้วก็พี่โอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีคร
ครับผม สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ